เต่าไปเลย เต่าเต่าไปเลยไปเลย เต่าไปเลย เต่าเต่าไปเลยเอาไปเลย
ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง MR หลิว Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ใน เกม Minecraft นะครับ เอาชีวิตรอดผจญภัยนะครับ Minecraft ซอมบี้นะครับ แล้วก็ Minecraft Classic นะครับ เป็นเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับ ซอมบี้โหน่ากลัวมากนะครับสำหรับ part ก่อเสียงชูมากนะครับ เราไปถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกับผจญภัยกันเลยยูฮู เอากลับมาอยู่ในเกมของเรานะครับวันนี้เราจะขึ้นจากถ้ำอันน่ากลัวและสะพรึงของเรากันนะครับ โดยที่ว่าวันนี้มันเช้าแล้วเราจะขุดเอาพวกนี้ไปด้วย เออ ดีปึ๊บมาขุดเอาทองด้วย อาจจะใช้เวลาในเวลาหนึ่งวันนี้พอนี้เราจะทำการ ทำอะไรไปดูกัน น่าจะแบบสร้างบ้านนะครับเพราะว่าซอมบี้ดุเหลือเกินนะครับ เมื่อวันโก โอ้ อะไรนี่ เกลื่อนเต็มไปหมดเลย นุ้ยแกะ แกะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราฆ่าแกะก่อน ชึบ ตรงนี้ก็เป็นแกะ อันนี้ฆ่าวัวด้วยดีกว่า โอ้ ฆ่าวัวตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็มองหาสิ่งที่มีประโยชน์กับเรา อย่างเช่น แกะเนี่ยครับเป็นต้นเลยสองตัวทางนู้น เออ แกะแกะมาเร็วๆ จะครับเตียงแล้ว แกะมา โอ้ย ให้กูตายตก อะไรทำไมแหลกวะ เอ่อ item มันอันนี้เยอะว่ะ item มัน random เยอะเราต้องรีบหนีจากตรงนี้ อ่ะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็แหลกมากอยู่ เราต้องรีบเอาชีวิตรอดแล้วนะในพานี้ เดี๋ยวขอเริ่มจากการตัดไม้เลย เข้ามาครับ อะไรเนี่ยทำจากหนังฉัด โชะอ้าวทำดาบโคก็ได้ damage ตั้งห้า น้ำใช้ขวานโคก็แล้วกันนี่ แล้วก็อ้าวอย่านอกเรื่องสิอ่า ปีดปีดนอกเรื่องอีกแล้ว มันมีแต่อะไรให้ทำอ่ะแม่ทุกคนใครจะไม่อยากนอกเรื่องปะโถเอ้ย เตียงนอน ผู้ดีผู้งามเตียงนอนของเรามาเถิด ผู้ดีผู้งามมานี่ เอ่อเตียงนอนของเราได้แล้วมานี่นะครับ เตียงนอนแล้วเราขุดตรงนี้ไว้ด้วย อุ้ยน้องเต่าอู้เต่าเราจะไม่ฆ่านอน นี่ครับเราหาทำเลที่เป็นบ้านเราได้ก่อน ที่ไม่ใช่ อ๋อเชีย มาเลยมาเลย โอ้ยเราจะสร้างบ้านที่ไหน มันจะดึกแล้วเนี่ย ที่ไหนก่อน อืม เอา sugar cane ก่อน ตรงนี้หนึ่ง เออกูเรามีแผนว่าเราจะสร้างบ้านกลางน้ำดีไหมวะ แต่ตรงนี้มันไม่เหมาะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ชึบมาเลย แต่ถ้าเขาป่าแล้วมันดึกตอนนี้ก็คือช่วยมาพี่ งั้นถ้าไปทางป่าไม่ work ไปทางน้ำก็แล้วกัน ทางน้ำก็น่าจะไม่ work กับกูเหมือนเดิม เย่ไม่มีอะไรจะ work กับกูสักอย่าง หรอก ก็กูอะไรเนี่ยมัน dungeon เลยวะ เอ้ยบุก dungeon อะไรวะเนี่ยเราเข้าไปได้วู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  เออมันเป็นเหมือนที่แบบเป็นคุกร้าง คุกร้าง ข้างในมันจะมีกล่องให้เราแบบได้ loot ไหมโอ้ อ่าไม่มี เฮ้ยไอตัวอะไรอะ มาเลย มึงตายมึงเจอมึงเจอ เอ้ยมันตีแรง มานี่มึงตีแรงเหรอมึงตีแรงเหรอมึงตีแรงเหรอมัน drop ดาบมันด้วยเอ้ยมีมีมีอีกปิดปิด ตอนนี้กูต้องทิ้งสิ่งที่ไม่ต้องการเพราะว่ามันเห็นไหมหนังกูก็ไม่ได้เมื่อกี้ ต้นไม้ไป เขาดีหมดมึงไม่ดีคนเดียวนี่ต้นไม้ทิ้งไปเลยแหวะขอให้ภาวนาได้ดาบ เก็บสิดาบดาบเก็บเก็บ อะไรวะ ก็เต็มเหมือนเดิมกระดูกไปดาบมาโอเคเลิศมา โอ้ มาดิมึงมานี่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 มึงมามานี่มึงมานี่ให้ที่นี่เป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงมานี่มานี่ เออ กูเข้าใจแล้วว่า dungeon นี้มันเป็น dungeon ของ ของซอมบี้ที่กูไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมันเลย อีบ้าลี เอ้เช้าเร็ว monster จะไม่เกิดฆ่ากูอู้ทำไมวันนี้ lag วะ อี พี นี้คือแบบเป็น อี พี ที่ lag โคตรเลยนะ สงสัยจะแบบ generate เหี้ยโอ้โหอะไรวะซอมบี้ข้างล่าง ไอพวกนี้มันกระจอกฮะเราฆ่ามันได้เอเฮเฮอีกระจอกแต่กูก็ตายเพราะซอมบี้นะว่าพวกนี้เมื่อกี้ อีกระจอกเอ้ยมาเลยมาเลยเราจะสร้างบ้านที่นี่ ใช่ผมมั่นใจว่าเราจะสร้างบ้านที่นี่ และเป็นที่ที่กูจะไม่ควร กูไม่ควรมายุ่งที่สุดคือที่นี่แหละอีบออีบอชู อุ้ย อะไรอะอะไรอะซอมบี้เหรอ ถามอยู่ได้ลูกเร็วเร็วเร็วหนี ลงน้ำลงน้ำ เออกูไม่น่ามายุ่งเลยกูจะไปเอา mod pack ซอมบี้ออกกูขอร้องเออโอ้ยเยอะเฮ้อเฮ้อเฮ้ออือหืออะไรมันตามไหมตามไหม เอ้า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าห้ากาก ปากแซบนะกูนี่แล้วก็โดนอีก นี่เราจะสร้างบ้านที่นี่แล้วก็ตรงนี้ด้วย ขั้นตอนแรกวาง วางโต๊ะคราฟที่กูทำหายไปแล้วทำเพื่ออะไร เสกโต๊ะคราฟมาแต่ไม่มีพื้นที่ว่างทิ้งเก็บไปก่อนแอะ แล้วยังไงต้องได้วางอยู่แล้วนะมานี่มานี่ ชึบตั้งแล้วก็เอาไม้ทั้งหมดที่เรามีเอ่อไม่เรียกว่าทั้งหมดดีกว่าไม่มีเลย ไปปูเป็น เราจะใช้เป็นบ้านหินนะครับทุกคนเพราะว่ากลัวแบบบ้านไฟไหม้ไฟลุกไฟลามมาดิ เริ่มโครงก่อนเลยมาตั้ง สองบาน ได้สามว่ะเอาประตูมาแปะตรงนี้ตึงชึกกับปึ๊บ อ่ะแล้วก็จะได้บ้านเราที่นี่ แล้วกูก็จะขึ้นมาวางโครงเสาที่นี่ เออแล้วก็ทำการเคลียร์พื้นที่เพียงนี้แล้วก็นำหินมา แล้วก็ทำนำหินมาต่อเป็นอย่างนี้เราจะทำเป็นลูก ไม้ที่เหลือเอามานี่เอามา ครับผสมกันไปก่อนได้ไหม เอ่อลงถ้ำตรงไหนที่แบบจะ drop หินให้เราได้ไหมตอนนี้ เชอ เดี๋ยวนำ shovel มานี่ก่อน ก็น่าจะแบบประจบพอดีมั้ง เออ ตรงนี้เราจะทำประจบแล้วก็ถางไปเลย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  เอา sand ไปเผาเป็นกระจกบ้านได้นะ เออ ก็ถางตรงนี้ต่อให้หมดเลย จะเอาของเก็บ อะไรอ่ะ อ่ะทุกคนเช้าแล้วฮะเราคืนนี้เรามาทำเอ่อลงหินเพื่อทำการแบบหาเขาเรียกว่าอะไรนะ หาแบบหินมาทำบ้านของเรา ตอนนี้บ้านของเราแบบยังไม่เสร็จสิ้นดีงามเลย เดี๋ยวเราจะลงเหมืองตรง ตรงไหนที่จะเป็นเหมืองบ้านของเราได้ ตรงนี้ ใช่ตรงนี้ ขุดลงไปประมาณสองบล็อกนี้ ทุบทุบเตียงมาเป็นที่นี่ก่อนไม่ต้องทุบมันเดี๋ยวถ้าตายมันจะได้เกิดที่เดิม ขุดขุดตรงย่ายนี้ก็ดีแล้ว ขึ้นปี episode ก่อนดีกว่า เพราะว่าแบบมันมันดูมันว่าแบบจะแบบแย่อะไรเยอะแยะแล้วใน episode นี้เราสร้างบ้านให้แบบอยู่ก่อนก็ได้นี่แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ part นี้นะก็เพียงพอที่เท่านี้เดี๋ยวผมจะไปเอา mod ของซอมบี้ออกวันนี้เราก็ได้มีบ้านอยู่แล้วก็แบบได้แบบเป็นหลักเป็นแหล่งเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำออกทะเลกันนะเพื่อไปดู dungeon ต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี ที่สามนะครับ อี พี ที่สองในวันนี้ก็ได้สร้างบ้านแล้วก็เตรียมลงเหมืองไว้แล้ว แล้วก็แบบจะไปเอา mod ซอมบี้ออกคือมันไม่มันเหมือนไม่เสถียรกับเรานะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
เต่าไปเลยเต่าเต่าไปเลยไปเลยเต่าไปเลย เต่าเต่าไปเลย